ฉากนี้เปิดตัววีรบุรุษ7หวด7ไหและพวก เมื่อศัตรูยกทัพมาประชิดเมือง เจ้าพระยาประกาศหาผู้กล้าทั่วปฐพี 7หวด7ไหในฐานะยอดฝีมือ จึงอาสาเป็นแนวหน้า พร้อมด้วยนายฮ้อยไผ่ และนายฮ้อยเกวียน คู่หูผู้ซื่อสัตย์ พวกเขาทั้งสามต่างพร้อมใจกัน นำเอาของวิเศษที่นางยักษ์มอบให้ มาใช้ในการรบครั้งนี้ นายฮ้อยไผ่ กับหินไฟ นายฮ้อยไผ่ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์คาถา จึงนำหินไฟซึ่งเป็นของวิเศษ ที่นางยักษ์ให้ไว้ ออกมา เมื่อถึงเวลาต่อสู้ นายฮ้อยไผ่ได้ท่องคาถาโบราณเพื่อเสกให้หินไฟ ลุกเป็นไฟสีแดง กลายเป็นเพลิงขนาดใหญ่ และเหวี่ยงใส่ กองทัพของศัตรู ทำให้เกิดเพลิงไหม้ลุกโชนไปทั่วสารทิศ ศัตรูต่างแตกตื่นหนีหายตายไปคนละทิศละทาง ส่วนนายฮ้อยเกวียน กับมีดอิโต้ นายฮ้อยเกวียนผู้แข็งแกร่ง ด้านกำลังกาย ได้หยิบมีดโต้ซึ่งคมกริบออกมา ซึ่งเป็นอาวุธที่นางยักษ์ได้ให้ไว้ และพร้อมด้วยพลังกายอันมหาศาล เขาสามารถที่จะเหวี่ยงมีดโต้ได้ไกลและแม่นยำ ราวกับ ลูกศรสังหาร ศัตรูที่เข้ามาใกล้ตัวต่างต้องพ่ายแพ้ให้กับมีดโต้เล่มนี้ และทั้งสามคนก็ได้ร่วมมือกันด้วยหนังสติ๊ก และคาถา ที่ได้ร่ำเรียนมาจากนางยักษ์ นอกจากนี้ทั้งนายฮ้อยไผ่และนายฮ้อยเกวียน ก็ยังใช้หนังสติ๊กในการขว้างหิน และลูกดอกใส่ศัตรู โดยนายฮ้อยไผ่จะเสกคาถา ให้หินและลูกดอก มีความคมและแข็งแรง ช่วยส่งเพิ่มพลังขึ้นอีก ทำให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บสาหัส การต่อสู้ในครั้งนี้ เป็นไปอย่างดุเดือดและยาวนาน 7หวด7ไห และผองเพื่อน ทั้งสามคน ได้ต่อสู้เคียงข้างกัน อย่างกล้าหาญ พวกเขาใช้กำลังกายและกำลังใจในการต่อสู้กับศัตรู จึงสามารถปราบศัตรูได้สำเร็จ และปกป้องบ้านเมืองไว้ได้ วีรบุรุษแห่งเมือง หลังจากที่พวกเขาจบการรบศึกในครั้งนี้ ก็ได้รับชัยชนะและได้รับชื่อเสียง เจ็ดหวดเจ็ดไหได้โด่งดังไปทั่วแผ่นดิน พร้อมทั้งนายฮ้อยไผ่และนายฮ้อยเกวียน การได้รับชื่อเสียงไปด้วยกันทำให้พวกเขาได้อยู่อย่างมีความสุข และได้รับการตอบแทนจากเจ้าพระยาอย่างสมควร หลังจากที่เจ็ดหวดเจ็ดไหได้พิสูจน์ความกล้าหาญและความสามารถในการปกป้องบ้านเมือง พวกเขาก็ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ เจ้าพระยาจึงได้มอบรางวัลให้เป็นอย่างมากมาย ทั้งที่ดิน ทรัพย์สิน และตำแหน่งอันสูงส่ง แต่ถึงกระนั้นทั้งสามคนก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย และไม่ลืมบุญคุณของบิดามารดา ด้วยความกตัญญูกตเวที เจ็ดหวดเจ็ดไหจึงได้นำทรัพย์สมบัติที่ได้รับไปมอบให้บิดามารดา และได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสบาย เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณที่บิดามารดาได้เลี้ยงดูมา ส่วนนายฮ้อยไผ่และนายฮ้อยเกวียน พวกเขาก็เช่นกัน พวกเขาก็ไม่ลืมครอบครัวและฐานะทางบ้านของพวกเขา พวกเขาก็ได้กลับไปที่บ้านเกิดของพวกเขา และได้นำทรัพย์สมบัติที่ได้มามอบให้แก่บิดามารดาของพวกเขาเช่นกัน และครอบครัวของพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างเป็นความสุข เรื่องราวของเจ็ดหวดเจ็ดไหได้กลายเป็นตำนาน เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องราวเล่าๆต่อๆกันมา และได้นำมาดัดแปลงเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นิทานเรื่องเจ็ดหวดเจ็ดไหก็ได้จบลง ณ เพียงเท่านี้ ตามเรื่องราวตำนานที่กล่าวไว้ แล้วพบกันใหม่จ้า